บทเรียนเรื่องศิลปะในการจูงใจผู้อื่นให้มีความคิดเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของเราต้องทำอย่างลุ่มนวนและเป็นไปพร้อมด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไม่ใช่ทำด้วยความอวดเก่งและประนามแนวคิดของผู้อื่นว่าเป็นความคิดที่ผิดหรือชั่วร้ายใช้ไม่ได้คนเราทุกคนล้วนมีทิฏฐิมานะด้วยกันคนละมากๆทั้งสิ้น เขาจะรื้อรั้นยิ่งขึ้นถ้าเราขาดความเห็นอกเห็นใจและประนามว่าความคิดเห็นของเขาผิดและเราแสดงความเกลี้ยกลาดพยายามพิสูจน์ให้เห็นความผิดความบกพร่องของเขาเมื่อมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาชนะผู้อื่นได้ด้วยวิธีขัดแย้งอย่างรุนแรงและดูถูกเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่ง ท้งนี้เพราะคนที่จำใจต้องเชื่อในสิ่งที่เขาไม่เชื่อนั้นความคิดเห็นของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยถ้าเราโต้แย้งอย่างรุนแรงพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจและเถียงอย่างไม่ลดลาวาสอกเราอาจจะประสบชัยชนะในบางครั้งแต่มันเป็นชัยชนะที่ว่างเปล่าทั้งนี้เพราะด้วยวิธีการอันนี้เราจะไม่สามารถได้รับไมตรีจิต จากอ e ีกฝ่ายหนึ่งได้เลยความไม่เข้าใจต่อกันจะไม่สามารถระง,งับได้ด้วยการโต้แย้งที่ขาดความระมุนระมัยแต่จะระง,งับลงด้วยการรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวความสุขุมรอบคอบความประนีประนอมความเห็นอกเห็นใจสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นแง่คิดของอ e ีกฝ่ายหนึ่งการกระทำและความคิดเห็นของมนุษย์เรา อาจจะผิดได้เสมอในการกระทําและการตัดสินใจร้อยครั้งถ้าสามารถถูกได้ถึงห้าบหครั้งก็นับว่าดีแล้วเราเองยังไม่สามารถทําอะไรถูกทั้งหมดได้เลยแล้วทําไมเราจะด่วนตัดสินความคิดเห็นและสติปัญญาของผู้อื่นว่าผิดและไม่เหมาะสมไปเสียหมดเล่าการประนามอย่างรุนแรงว่าผู้อื่นผิดนั้น เป็นการทำลายความภูมิใจของเขาความเคารพในตนเองของเขาผลก็คือทำให้ผู้นั้นต้องการตอบโต้และขัดขืนวิชาจิตวิทยาได้ให้แง่คิดแก่เราไว้ว่าสำหรับมนุษย์นั้นเราจะต้องสอนเขาเหมือนไม่ได้สอนนั่นคือสอนเขาอย่างมีชั้นเชิงสิ่งใดที่เขาไม่รู้จงสอนแก่เขาเหมือนหนึ่งว่า เขาได้ลืมไปที่เราต้องทําเช่นนั้นก็เพราะว่าเรารู้หลักความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่ามีมนุษย์อยู่ไม่กี่คนในพื้นพิพนี้ที่เป็นผู้เพียกพร้อมไปด้วยเหตุผลพวกเราส่วนมากต่างเป็นสัตว์โรคที่ยังมีอัคติคือมีความลำเอียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งลำเอียงเข้าข้างตนเองพวกเราส่วนมาก ต่างก็ยังอยู่ในอำนาจของความหวาดระแวงความลิสยาและความขี้สงสัยความกลัวความต้องการและทิฏฐิมนะด้วยเหตุนี้เราจะพบว่าในบางครั้งเราจะเปลี่ยนใจของเราเองอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องมีเรื่องขัดใจหรือเกิดความสะเทือนใจอันรุนแรงใดๆแต่ถ้ามีใครมาบอกเราว่าเราผิดเราจะรู้สึกโกรธเคือง ในคําบอกเล่านั้นและใจของเราจะเกิดอาการกระด้างกระเดื่มขึ้นมาเราต่างเป็นคนที่ไม่สู้จะเอาใจใส่เสียเลยว่าความเชื่อถือของเราอยู่ในลักษณะอย่างไรบ้างแต่ถ้าหากมีใครมาข่มเหงน้ำใจเราเราจะเกิดความเชื่อในสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้วอย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเรามิได้หวงแหนความคิดเห็นของเราเท่าไหร่นักดอกแต่เราหวงแหน ความนับถือตอนเองโดยจะไม่ยอมให้ถูกคมคู่ตังหากความสุภาพอ่อนโยนและไม่ตือจิตจะต้องมีอำนาจมากกว่าความฉุนเฉียวเกลี้ยกลบ่บและการใช้กำลังบังคับเสมอเป็นความจริงที่ว่าถ้าบุคคลใดมีจิตใจปวดร้าวอยู่ด้วยความคุ้นแค้นและโกรธเคืองเราเราจะไม่สามารถจูงใจให้เขาคล้อยตามความคิดเห็นของเราได้ แม้จะใช้หลักตรกกศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งหมดในโลกบิดามารดาที่ชอบดุดา่านายหรือสามีที่ชอบใช้อำนาจหรือภรรยาที่ชอบจูจ้จี้ควรจะทราบว่าจากการปฏิบัติดังกล่าวนี้จะไม่อาจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความต้องการที่จะเปลี่ยนใจแต่ตรงกันข้ามถ้าเรามีวิธีการที่สุภาพอ่อนโยนเป็นกันเองยิ่งอ่อนโยน และยิ่งเป็นกันเองมากเท่าใดก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นมนุษย์เราโดยปกติไม่ชอบให้ใครสอนและไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าตนทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดในการสอนมนุษย์ ก็คือสอนโดยไม่ให้เขารู้ว่าเราสอนและการสอนที่ดีที่สุดนั้นก็คือการทำตัวอย่างให้ดู